มาเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ ลวกมาม่านะครับลวกมาม่า กินกับส้มตำครับอาหารเที่ยงครับผม กินง่ายๆครับ แบบบ้านๆเขานะครับอันนี้ครับ ผักหยังเขาเอิญนี่ครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้เขาเอิญผักหยังครับส่วนอันนี้เขาเอิญผักหยังครับ คิดเอานะครับเอิญเอาเองนะครับ อันนี้นะครับ ผักอะไรนะครับ คิดเอานะครับอาหารเที่ยงของผมครับแค่นี้ครับไม่มีหยังหลายครับวันนี้ครับ ลวกมาม่าครับ ใส่เครื่องปรุงพร้อมนะครับซดน้ำพร้อมโอ้ตำหมูหุ่งซดน้ำครับพี่น้องเขาเอิญนะครับ มาม่าครับคลิปสั้นๆนะครับ ไม่เยอะนะครับ มีนี่พร้อมครับต้มเรียบร้อยนะครับพี่น้อง นี่นะครับผม นี่นะครับ อาหารเที่ยงครับผมมีอย่างหลายครับ สำนีกับพ่อครับมันบานครับ บริซื้อยางครับใครก็บริซื้อครับมือนี้หันครับซื้อมาแต่มือก่อนหมดครับ นะครับนะ อันนี้คือว่า อาหารเที่ยงเราไม่ได้ซื้อนะครับไม่ได้ลงทุนสักบาทนะครับอันนี้ก็ไปเอาของเจ้าของปลูกครับอันนี้ก็ซื้อมาแต่มือก่อนครับมาม่าก็ได้นะครับ มากระถินมูนี่นะครับ ผักเพิกต่างๆนี่บริซื้อครับเก็บในสวนนะครับสวนไผ่กับโบโฮเน่นะครับนะ หยอกหยอกครับสวนเจ้าของนี่ครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอกินก่อนครับ ครับพี่น้องนี่ ใส่เครื่องปรุงด้วยซดน้ำด้วยนะครับ อันนี้อีกนะครับนะ เจอกันคลิปหน้าด้วยครับสวัสดีครับ อาหารเที่ยงนะครับโอ้โห มกล้ากินให้เบิ้งนะครับพี่น้องครับย่านเพิ่นน้ำลายแตกนะครับ แซ่บแซ่บ จวด